สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศจอมเทียนนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ช่วง
ซอยสิบห้าซอยสิบ
ซอยสิบห้าถึงซอยสิบหกนะคะหน้าจอมเทียนค่ะอืม เห็นปะคะ ย้ายบ่ไปไกลๆคนดอกค่ะพูนหมอง มีแสงไฟ นั่นคือสิแม่นร้านค้าร้านขาย ขายกับข้าวนะจ๊ะอืม นี่เสียงคลื่น เห็นปะคะอืม อ่า บรรยากาศนี่ค่ะ เป็นเฮ็ดใหม่นะจ๊ะ อืมบรรยากาศ อันนี้ไปทางเอ่อ
ระยอง
แอมบาสเดอร์นะคะเห็นบ่คะเป็นตึก ตึกที่ไปไกลพูนคือ คือแอมบาสเดอร์นะคะ ทางพี่ก็คือเอ่อ พัทยาปาร์คเนาะค่ะพูนพัทยาปาร์คนี่ค่ะเนาะพัทยาปาร์ค พูนคือ เกาะล้านนะจ๊ะ อัปเดตจอมเทียนให้ดูนะคะ ตอนนี้เป็นจังใดตีนี่ ชายหาดเด้อจ้ะ เออ ยายสิรีวิวให้เบิ่งจ้ะอืม นี่แหละค่ะ นะคะ รีวิวนะคะเนาะ อืม ค่ะ เป็นตานั่งขนาดเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อ เออสมัครคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ